โอ้ยยังยังอีก
ขอขมาเด้ออันใดเฮ็ดบ่ถูก
โอ้ยบอจันยันจนเป็นใคร
โอ้ยอีเป็ดไม่สงน้ำใส่ซื้อฮะเป็นใครเป็นหยังความเป็นความมีแค่เนาะมันล่อขายมาไหมกูนะ แปดร้อยเอาเป็นละพันหก
เอา ฉันจะเป็นใครอีดี
เจ้าเป็น มีกำลังวังชาเฮ็ดงานสู่งาน มันมี
เจ็ดนะ
แข็งแรงแข็งแรง กระดูกไก่มันแข็งแรง มาถูกเราแห้งแก่ ขาย่ายเจ็บย่ายปวด ปลอดภัยเด้อครับ แม่เพียนเป็นผู้อาวุโส กันมาแต่สัมมามาน้ำกันสู่น้ำกันมาหอดปานนี้แล้ว อันใดดีบ่ดีหรือ ใจเฮามันซ้ำใดมันก็สิฮู้จักกันเติบอยู่แล้วล่ะแม่นบ่ มีใจต่อกันอ้ายผมก็ฮักอ้ายฮักชายหมด ทุกคน ทำกัน ครับ
ฮักกันมาเด้อ
อยู่อยู่น้ำกันมาแต่โดนเนี่ยพอได้กลับมาพอกันอีก
ยายโต่งดิ
ผสมเรื่องสีแดง
เนี่ยกูแล้วก็เกี่ยวกัน
ยายโต่งอยู่ไหน
นั่นเองข้างหลังนั่นเอง
ยายโต่ง ยายโต่งมาแม่
มันนี่เฮาบ่ได้ลำบาก คุณนะครับทุกอย่างทางเดียว มังมีบ่ผิดหูผิดใจ บ่มีอย่างอื่นเลยมีแต่ความ ก็อยากให้ กับครอบครัวเฮามีความสุข บ่มีอย่างอื่น มา มีแต่ความดีรักษา รักษาสุขภาพ แล้วก็ดูแลเจ้าของ อยู่น้ำน้อง
แคม
แล้ว ตายังอยู่มออยู่ ครอบครัวนี้เพิ่นเพิ่นเป็นคนเว้าตรงแต่ว่าใจดีจริงใจแล้วก็ตาอยู่มอ
มาเน้นวันนี้
หอมซ้ายหอมขวา หอมแก้มกันเด้อ
ว่าแม่นหลวงพ่อ
โอ้ยมันเบิร์ดขาดเลย
ว่าแม่นหลวงพ่อ
พระสงฆ์จะไหนก็บ่ไปอยู่นำพระพุทธรูป
คือว่าไปอยู่ทั้งห้านมานั่งอย่างอยู่นี่
น้องเขาเกื้อกูลกันบ่แย่งกัน
ขันขัน
ไอ้วงเขาไปได้โดนๆซอยอันใดดีอันใดงามดึงมาใส่วงเขาเขาสิได้ถือใจคนถือใจเจ้าภาพมันสิได้จ้างเขาก็ได้อยู่ได้กินน้ำกันไปตลอด
ตากล้องบ่ อะไรตะกี้
บ่ให้ไปใส่ได้ปะนี่
ไม่ไปใส่อยู่นี่ละเท่าซ่ากันไปนี่เด้อไอ้ทิศ อันใดดีอันใดงามหามาใส่วงเฮาให้คนยอง
เอา
ได้ได้ล่วงเกินกับญาติถือสมถือสาน้องนุ่งนางเทียเบามันอยู่น้ำกันมันก็
อืม
มีมือเว้าถือหูบ่ถือ
เงียนอยู่อย่าถืออย่าสาได้อใหญ่เลย จะเริ่มจะเริ่ม
เอาไว้เครียดได้ปะนี่มื้อนี้เขาว่าเครียด
เอาเก้าอี้มาให้อ้าย เอาเก้าอี้มาให้นานะ มีอีกบ่
มามามาให้สูงแน่บัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสินั่งอยู่
นั่งอยู่ไสบ่มีโต๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา แม่มันติดพุงอ่ะ
จวงจวง
เปิดประตูออกไป
เปิดประตูเอาเงินแบงค์อะไรมาเนี่ย เออที่นั่งไปไหนนี่ยุนี่ยุดหน้าประตูนี่ อันผู้มาไว้จะต้องบอกคนนั้นขาย
เราก็สิมันเหตุการณ์บ้านการ
ที่สุดเลย
เออมัน มันที่สุดเลย
เราบ่อยฟิลเลย เอาเบิ่งแง่วข่อยเด้อบัดนี้ข่อยก็มาอยู่นี่
เจ้ามาอยู่วงน้ำข่อยเลยเด้บาดนี้
เออ
เจ้าอย่าลืมเด้จะมาแจกข่อยเบิกล่วงหน้าสี่แสนข่อยจื้อได้อยู่เด้
ขาดแล้ว ระบบการเงินบ่ข่อยเข้าสู่บัญชีครูแล้วเด้
แน่เห็นบ่จักสิล่ะบัดก้อนหน้านั้นบ่เว้าจังซั่นเด้ ก้อนหน้านั้นเว้าจังนึงบัดอยู่นำกันแล้วเว้าจังนึงโอ้ยอือปาก